ทำไม Olinocrepe&tea ถึงดังขยายเร็ว แฟรนไชส์ร้านเบเกอรี่และเครื่องดื่มที่คนพูดถึงกันมากในปัจจุบัน นั่นก็คือ Olinocrepe&tea ภายใต้บริษัทโอลิโนพรีเมียมฟู้ดจำกัด ก่อตั้งเมื่อปี 2557 ด้วยแนวคิดของคุณโอ ไอสรันตันธนศิวกุล และคุณหลินณฐานัทเก่งเสมอวงศ์ที่ต้องการนำเสนอเครปและเครื่องดื่ม อร่อยแปลกใหม่ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นและไต้หวัน อะไรที่ทำให้ Olinocrepe&tea ขยายตัวได้รวดเร็ว thaifranchisecenter จะนำเสนอให้ทราบค่ะ มีเอกลักษณ์ จุดเด่นของแฟรนไชส์ Olinocrepe&tea อยู่ที่แป้งเครปสุดพิเศษ ที่มีความอร่อยและกลิ่นหอมเฉพาะตัว โดยเครปจะมี 2 แบบคือ เครปร้อน เครปเย็น โดยจุดเด่นของเครปร้อน คือแป้งเครปจะกรอบนาน มีแป้งให้เลือกถึง 6 รสชาติ คือ รสมันม่วง green tea ไมโล โกโก้ charcoal และ original ที่มาพร้อมกับท็อปปิ้งที่หลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกทาน ส่วนเครปเย็น แป้งจะนุ่ม ทานคู่กับไอศครีม วิปปิ้งครีม ให้ละลายในปากทันที ซึ่งทางร้านได้พัฒนาสูตรแป้งเครปมาจากสูตรดั้งเดิมของญี่ปุ่น ให้ถูกปากคนไทยมากขึ้น อีกทั้ง Olinocrepe&tea มีจุดดึงดูดลูกค้าที่น่าสนใจ คือกล้าท้าให้ลองแป้งเปล่า ซึ่งคอนเซปต์นี้ถือว่าเรียกร้องความสนใจได้ดีเลยทีเดียว ส่วนตัวเครื่องดื่มได้ create ขึ้นมาจากความใส่ใจ เน้นไปในเรื่องของความ healthy ใช้วัตถุดิบพรีเมียมนำเข้าจากต่างประเทศเช่นกัน เมนูโดดเด่น ปัจจุบันร้าน Olinocrepe&tea มีเมนูที่โดดเด่นก็คือเครปที่มีความอร่อยเฉพาะตัว โดยจะมีทั้งเครปร้อนและเครปเย็น ถ้าเป็นเครปร้อน ลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบแป้งกรอบ บริษัทจึงคิดค้นและพัฒนาสูตรแป้งกรอบให้กรอบอร่อย กรอบนาน รสชาติดี และมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ส่วนเครปเย็นจะมีไอศครีม วิปปิ้งครีม เป็นองค์ประกอบหลัก แป้งเครปเย็นจะมีความนุ่มละลายในปาก ถือเป็นสูตรดั้งเดิมจากประเทศญี่ปุ่น และบริษัทได้นำมาพัฒนาให้มีรสชาติ กลิ่นหอม ถูกปากคนไทย ดังนั้นรสชาติของเครปจึงแตกต่างจากเครปทั่วไป ทำให้ลูกค้าจดจำแบรนด์ได้ง่าย ว่ารสชาติแบบนี้เป็นเครปของแบรนด์ Olinocrepe&tea นอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่มมัทฉะเพิร์ลเป็นบุกมัทฉะที่บริษัทนำเข้ามาเป็นเจ้าแรก ๆ ของไทย นำมา mix and match กับแป้งชาเขียวหอมๆ และราดด้วยซอสโคคุโตะ ซึ่งเป็นน้ำตาลเคี่ยวจากญี่ปุ่น เป็นรสชาติแปลกใหม่ที่ลูกค้าไม่เคยทานที่อื่นมาก่อน ส่วนโคคุโตะ Black Sugar บริษัทได้มาจากจังหวัดโอกินาวาของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นน้ำตาลที่ดีที่สุดของที่นั่นด้วย ต้องบอกเลยว่าต้นทุนค่อนข้างสูง แต่บริษัทกล้าที่จะนำมาเสนอให้กับคนไทยได้ทาน ถือเป็นรสชาติสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆ ขยายแฟรนไชส์ ในปัจจุบันทางบริษัทได้ขยายธุรกิจในรูปแบบแฟรนไชส์ภายใต้คอนเซปต์ขยายธุรกิจอย่างมีคุณภาพ มาตรฐานทั่วประเทศ โดยมีจุดแข็งของธุรกิจคือ เมนูที่หลากหลาย ลงทุนเพียงแค่1แบรนด์แต่ได้ถึง 3 ผลิตภัณฑ์ ซึ่งมีความโดดเด่นทั้งเครปร้อน เครปเย็น และเครื่องดื่มชา เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้หลากหลาย มีจำนวนสาขาทั่วประเทศมากกว่า 45 แห่ง โดยทำเลเปิดร้านหลักๆ จะเป็นห้างสรรพสินค้า และศูนย์การค้าทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด บริษัทยังมี R&D ในการคิดค้นพัฒนาสูตร และเมนูใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง และด้วยจุดแข็งของตัวแป้งเครปเองทำให้สามารถ create เมนูใหม่ๆ ให้เข้ากับยุคสมัย หรือเทศกาลต่างๆ ได้ทำให้ธุรกิจแฟรนไชส์ Olinocrepe&tea มีความมั่นคง ต่อยอดขยายสาขาได้อย่างรวดเร็ว และเมนูเครื่องดื่มชาก็มีจุดเด่นไม่ซ้ำยี่ห้อใดๆ รสชาติพรีเมียม โดยเครื่องดื่มประเภทชาทุกเมนูของ Olinocrepe&tea จะใส่ใจเรื่องรสชาติเป็นพิเศษ จะคัดสรรชาเกรดพรีเมียมมาเป็นวัตถุดิบหลัก ตั้งแต่ขั้นตอนการเลือกใบชา ไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายพร้อมเสิร์ฟ โดยชาข้าวหอมจะได้รับความนิยมอย่างมากจากกลุ่มลูกค้า เพราะมีกลิ่นหอมและรสชาติดี เป็นอีกหนึ่ง signature ของแบรนด์ Olinocrepe&tea และยังมีชารสชาติอื่น ให้เลือกดื่มอีกหลายรสชาติ อาทิ ชาดำ ชาเขียว ชานม และชาไทย รายได้หลัก 10 ล้านบาท ลองมาดูรายได้ของ Olinocrepe&tea ภายใต้การดำเนินงานของบริษัท Olino Premium Food จำกัด กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ พบว่าปี 2561 มีรายได้ประมาณ 13 ล้านบาท กำไรประมาณ 400,000 บาท ปี 2562 มีรายได้ประมาณ 24 ล้านบาท กำไรประมาณ 900,000 บาท ปี 2563 มีรายได้ประมาณ 37 ล้านบาท ขาดทุนประมาณ 3,700,000 บาท 3 แพ็กเกจลงทุนแฟรนไชส์ M แพ็กเกจขนาดพื้นที่ 15-30 ตารางเมตร สินค้าเครปร้อน เครปเย็น เครื่องดื่ม แพนเค้ก ค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ 300,000 บาท ค่าอุปกรณ์ 300,000 บาท ค่าก่อสร้างตกแต่ง 500,000 บาท รวมงบการลงทุน 1,350,000 บาท พรีเมียมแพ็กเกจ ขนาดพื้นที่ 30 ตารางเมตร สินค้า เครปร้อน เครปเย็น เครื่องดื่ม แพนเค้ก เครปเค้ก เครปจาน ค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ 400,000 บาท ค่าอุปกรณ์ 400,000 บาท ค่าก่อสร้างตกแต่ง 500,000 บาท ถึง 1 ล้านบาท รวมงบการลงทุน 1,850,000 บาท International Package งบประมาณการลงทุนประมาณ 23,000 ดอลลาร์สหรัฐ มาถึงตรงนี้ได้ทราบกันแล้วว่าแฟรนไชส์ Olinocrepe&tea มีดีอะไร แฟรนไชส์ร้านเบเกอรี่และเครื่องดื่มของไทยแบรนด์นี้ ไม่ได้มีเป้าหมายขยายสาขาในประเทศไทยเท่านั้น ยังวางเป้าหมายขยายออกไปต่างประเทศอีกด้วย ซึ่งที่ผ่านมาทางผู้บริหารแฟรนไชส์บอกว่ามีนักลงทุนต่างชาติเพื่อนบ้าน ติดต่อเข้ามาขอซื้อแฟรนไชส์บ้างแล้ว
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ